สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีนะนะปาทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel FISHING BOY ร้อย STYLE by น้าโด่งครับผม ก็วันนี้เป็นวันหยุดนะครับผมก็ เดี๋ยวเรามาจะมาตกปลาที่ บ้านของ น้องเอนะครับ วันนี้เป็นการเชิญชวนของน้องเอนะครับผมก็ บอกว่าเป็นปลาแบบกึ่งธรรมชาตินะครับ แบบไม่ได้มีการเลี้ยงนะครับ เป็นบ่อที่ปล่อยรกร้างไว้ก็ ไม่รู้ว่าจะมีตัวอะไรหรือเปล่า เพราะว่า เดินทางมาถึงแล้วครับผมที่ แม่โจ้นะครับผม จังหวัดเชียงใหม่ <coughs> เดี๋ยวมาดูหมายกันนะครับหมายก็ประมาณนี้นะครับผมเนี่ยครับเป็นบ่อแบบ ปล่อยรกร้างไว้ไม่ได้เลี้ยงนะครับ ปล่อยแบบเป็นธรรมชาติไปเลย นี่แล้วก็ผมก็ตั้งของตรงนี้เรียบร้อยนะครับ กับน้องเอครับสวัสดีสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดีครับ
น้องเอนะครับ ผม Facebook อะไรครับผม
เด็กช่างมือดำครับ
โอเค เด็กช่างมือดำนะครับผม เป็นน้องๆทีมงานที่ตกปลาอยู่ด้วยกันนะครับ ก็เป็นบ่อ แบบปล่อยธรรมชาติเลยนะครับ ไม่ได้เลี้ยงอาหารอะไรทั้งนั้นนะครับ ผมก็ลองมาตกดู เพราะว่าน้องเอเชิญมาตกดูนะครับ ว่าเผื่อจะมีตัวนะครับ แต่เห็นมีตัวขึ้นอยู่ก็ ผมทำการตั้งของแล้วก็อ่อยเหยื่อไปเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาตามชมกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะมีตัวอะไรมากินหรือเปล่า พร้อมแล้วไปเลยครับผม พร้อมแล้วก็ตกเลยครับผม ตกด้วยชิงหลิวนะครับผมวันนี้ ช่วงนี้ก็ โรคระบาดนะครับผมโควิดหรือ โควิด สิบเก้า นะครับ ก็อย่าลืม ผ้าปิดจมูกปิดปากกันด้วยนะครับ ฟองฟอดเลยครับท่านผู้ชม หักไปหนึ่งนะครับ มีอาการครับผม ปลาเม็ดเข้านะครับ อันนี้มาทำการอ่อยไว้ก่อนเมื่อวานรอบหนึ่งแล้วนะครับ เข้าขนาด ไม่โดนครับ ส่วนตัวเบ็ดที่ใช้วันนี้ก็เป็นยาโมโต้อิซิมาไอนะครับผม
โดนครับ
โอ้โดนแล้ว ปลานิลครับผม
อันนี้ไม่เท่าไหร่ครับ
ให้กล้องดูหน่อยนะครับให้กล้องดูหน่อย
นี่นะครับไซส์ก็จะประมาณนี้ครับ ปลาธรรมชาติครับหาธรรมชาติ
อันนี้ไม่ได้เลี้ยงนะครับผมมันเป็นปลาที่โตตามธรรมชาตินะครับผม โอ้
โอ
โอ้
้
หลุดครับท่านผู้ชม โอ้ เม็ดแรกก็หลุดเลยครับ
ปล่อยครับ อ่ะ ตัวน้อย ตัวพี่ใหญ่ๆครับ แบ่งกันเล่น
เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็น ตัวเดิมเลยนะครับผม สูตรสูตรสามนะครับสยบมัจฉาของน้าบอยนะครับผม นะฮะ
ออกทีครับ
ตัวมันไม่ค่อยโตนะครับผมมันไม่ได้ไม่ได้เป็นปลาเลี้ยงนะครับ ในการครับผู้ชม โดนครับ
เอาติดติด ติดเอาติดครับ
ไซส์มันไม่ค่อยโตนะครับผู้ชมมันเป็นแบบปลาแบบอยู่แบบกึ่งธรรมชาติไปแล้วนะครับ ก็ได้พอได้เล่นอยู่ครับผมมันเล็กเกินเดี๋ยวก็จะเอาปล่อยนะครับก็จะเอาเก็บแต่ตัวโตๆที่พอทำกินนะครับ เต็มปากเลยครับผม ยาโมโตอิซิมาไอครับ ปลาน่าจะเข้าแล้วครับฟองท่วมเลย โดนครับ ส่วนทุ่นที่ใช้วันนี้เป็น ขนนกยูงนะครับ ของนายเอกให้กล้องดูหน่อยครับผม อาการดีมากๆนะครับตัวนี้ของนายเอกครับผม มาอีกตัวแล้วครับสวยๆครับผมตัวนี้ ตามกันไปเรื่อยๆครับ กินเรื่อยๆเลยนะครับผู้ชมตอนนี้ อืมนะครับ แต่ตัวมันไม่ค่อยโตนะครับมันไม่ไม่ใช่ปลาเลี้ยงเพราะว่ามันไม่เคยและอีกอย่างหนึ่งมันไม่เคยโดนเบ็ดด้วยครับ ได้เล่นเลยครับผมวันนี้
อ้าวติดติด
รกร้างรกมากนะครับหญ้าก็ไม่ได้มีการตัด แต่งอะไรไว้เลยนะครับ เรามาลองมาดูกันเลยมันปลาเข้าแล้วครับมันไม่เคยนะครับกินจัดมาก ไซส์นี้ถือว่าได้ทำกับข้าวแล้วนะครับเนี่ย นี่ครับ สวยๆครับ เม็ดท่วมเลยนะครับ เข้าแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับ โดนครับ โอ้ ถ้า
เอาแล้วครับตรงนี้ เต็มดัก
โอ้โหตัวนี้ฟาวนะครับ ตอกลงไปฟุบสวยๆเลย
โอ้ยขี้แตก
เต็มๆเลยครับผม เต็มดัก
ขี้แตก
เล็กเกินก็ปล่อยไปครับ โดนครับ ฟาวอีกแล้วครับตัวนี้ เกี่ยวท้องมานะครับ ตัวสวยอยู่ครับ เต็มปากครับ ตัวสวยๆครับผม ตอนนี้ก็กินจัดมากนะครับ ปลามันไม่เคยนะครับผม
จัดมาก
เหยื่อก็จะหมดแล้วนะครับที่เราผสมรอบแรกไปนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาผสมเหยื่อตกกันอีกรอบนึงนะครับผม มันไม่เคย มันไม่เคยโดนเบ็ดนะครับ กินจัดมากแบบถือว่าเข้าสุดยอดมากแต่ไซส์มันไม่โตนะครับก็ประมาณนี้พอทำกับข้าวได้อยู่ครับผมเดี๋ยวตามดูกันครับ
โอ้
ตอนนี้ก็ผสมเหยื่อรอบที่สองเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาตามกันต่อเลยครับผม จัดมากครับตอนนี้โอ้โห เอาบ้างปล่อยบ้างนะครับ ลุยกันต่อเลยครับ
อื้อหือไม่โดน
โอ้โห
โดนกล้องบอก สองดอกครับ
โดนครับ ตัวก็ประมาณนี้ครับยังไม่โตนะครับผมมันไม่ได้เลี้ยงนะครับ ปลาลิ้น เห็นไหมครับปลาช่อนกับลูกปลาครับ
โดนครับ
โดนนะครับ โอ้ว้าว ไม้ต่อไม้เลยนะครับผม ไม่ได้ใส่เซฟนะครับตัวมันไม่โตเท่าไหร่ก็เลยไม่ใส่เซฟครับผม เกะกะเปล่าๆครับ โดน มันมือครับผม
อื
กินกัดมากนะครับ
ม ตัวนี้มีไฟครับ ขอสวิงนะครับ
ตัวเล็กก็ปล่อยครับ
ติดไม่ดีครับตัวนี้
ตัวนี้สวยหน่อย ตักหน่อยครับ โอเค โชว์กล้องหน่อยครับโชว์กล้องหน่อย
ไปก็จะประมาณนี้นะครับ ปลาธรรมชาติ
สวยๆครับผม
นี่
ทอดกรอบๆครับ อ้อ
โอ้โหกระเด็น
บันเทิงเลยครับ
จอย โอ้
มาเดี๋ยวผมจะมาถ่ายอาการทุ่นให้ดูนะครับเดี๋ยวจะให้น้องเอสาธิตนะครับว่า
เรื่อย
ปลากินจัดมากครับตอนนี้ก็เป็นรอบที่สองที่ผสมอาหารนะครับก็ โอ้โหหลายตัวมากนะครับเต็มกระชังนะครับผมพร้อมแล้วไปชมครับ ลงไปแล้วครับ น่าจะเห็นอยู่นะครับ เป็นเงาอย่างนี้ ไม่โดนนะครับผู้ชม จะดูเม็ดต่อไปฮะ ทุ่นขนนกยุงของนายเอกนะครับบายชินจังนะครับผม อาการดีมากๆนะครับสวยมาก
โอ้โห ตอนนี้ลงไปสวยมากครับ
ไป
อือหือโดนแล้วครับ
โดนแล้วครับ ไหลลงแบบนี้ไม่น่ารอดแล้วครับผม โชว์กล้องนะครับ ให้กล้องดูหน่อย
เต็มปากเต็มคำครับ
นะฮะปลามันก็จะประมาณไซส์นี้นะครับเหมือนที่ผมได้เกริ่นไป ตัวมันยังไม่ค่อยโตนะครับมันไม่ได้เลี้ยงนะครับผม ปล่อยไว้เป็นธรรมชาติเลยนะครับทิ้งไว้นะครับ แล้วที่
น้ำน้ำมันท่วมครับ
ครับอีกอย่างหนึ่งไม่ได้เป็นลูกปลาลูกพันธุ์ปลาที่ซื้อมาปล่อยนะครับมันมาเองตามธรรมชาตินะครับมันโตเองในนี้นะครับ ก็คัดคัดเอาแต่ตัวสวยๆนะครับที่พอทำกับข้าวได้นะครับผม จัดมากเลยผมบอกตรงๆว่ากินจัดมากนะครับมันไม่เคยนะครับผม ก็ถือว่ามันมากนะครับผม เอาชมอีกสักเม็ดนะครับ ช็อตนี้
ต่อกับเม่นด้ามครับ
ฟองฟอดเลยนะ ไป
ไม่น่ารอดครับไม้นี้ โอ้ย
นะฮะเข้าเข้าหนักมากเลยนะครับ
ดูครับไซส์ครับค่าๆกันไปนะครับ
ตัวเบ็ดอะไรครับนะ
ตัวเบ็ด ไอ้มอโต้ครับ
อืมตัวเบ็ดยาโมโตอิสมาไอนะครับใช้เบอร์สองเท่านั้นนะครับผม สวยงามมากเดี๋ยวมาชมตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ ไป
ต่อก็ครับ
อะไรจะขนาดนั้น
ใหญ่มันแบบกันน้อย
ใส่แบบนวดนิ่มนะครับผม เม็ดเดียวพอดีคำ มาโดน ที่โดนนะ ไปแล้วครับ โอ้
ออกแล้วครับสองดอก
มองไป ผมก็ก็คลิกบัตรติดว่ะ
ใหญ่เลยนี่เลย ตัวใหญ่เลยใหญ่เลย
เข้าไปก็ โดนแล้วครับผู้ชม
มีคนปักครับ
โอ้ย นี่ครับตัวนี้ตัวสวยๆนะครับตัวนี้ นี่ เต็มปากเลยครับ โดนครับ อืม โอ้ เฮ้ย กินข้าวกินข้าวคลิปมาติดว่ะ
มาถึงหนึ่ง เก้าสองจาน
โอ้ เป็นไซส์นี้นี่เองครับวัดไม่ค่อยติด ใช่จะกินเยอะนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย รอให้ผม
หมดกัดตูดก็ตกกันมา สักพักแล้วครับก็ถือว่าได้เยอะมากทีเดียวนะครับเพียงพอสำหรับ การทำกับข้าวแล้วก็ประมาณสองครอบครัวของบ้านผมแล้วก็ของบ้านน้องเอนะครับผมก็คัดแล้วเอาแต่ตัวที่คิดว่ามันน่าจะพอทำกินนะครับเพราะว่ามัน ค่าค่าไซส์มันยังไม่ค่อยโตนะครับปลามันไม่ได้เลี้ยงนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่า จะได้เยอะเพียงใดครับผม นี่ครับ ดูนะครับปลาที่เราได้ครับผมเอายกครับ ปิ้วก้นเลยปิ้วข้อสุดท้ายปุ่นอ่ะ
โอ้ โอ้โห
โอ้ดต่อ
โอ้
โอ้ดต่อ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 ไหวหรือเปล่าขึ้นบนเลย
โอ้ โอ้
ต่ออันนี้คัดแล้วนะครับท่านผู้ชม นิลล้วนๆเลยนะครับเป็นปลานิลล้วนๆเลยครับผม
นี่ครับ
ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับจะเอาไปทำกับข้าวนะครับผม ตกกับน้องเอนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องเอมากๆนะครับ
ผม ดีครับ
ที่พามาหมายนะครับผม
ยอดครับ
ก็ไว้จะต้องมาซ้ำอีกสักทีนะครับเพราะว่าปลานี้จะทำการสูบนะครับบ่อนี้ ซื้อที่ไว้นะครับแต่ว่าปลานี้เราไม่ได้ไม่ได้เลี้ยงบ่อมันมีอยู่แล้วนะครับผม ก็อย่างที่เห็นนะครับ
ยอด
อาหารที่เราใช้นี่ก็แน่นอนครับผมขอบคุณพี่บอยสุดเด็ดจากเมืองฝางนะครับผมเหยื่อตกปลาสุดเด็ดสูตรสามนะครับตัวนี้ผมชอบมากแนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบตกปลาเก็ตนะครับตัวนี้นะบอยโม่กันละเอียดมากเบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทิ้ง Facebook นะบอยไว้ให้ถ้าใครสนใจก็ทักไปได้แอดไปได้นะครับผม สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าเริ่มร้อนแล้วก็ พอแล้วครับอย่างที่เห็นก็ได้เยอะทีเดียวนะครับผมก็ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำ อี พี ต่อๆไปก็ยังไงก็ฝากช่อง Fishing Boy ร้อย Style by น้าโด่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ